ครับสวัสดีครับเพื่อนชาว YouTube นะครับ ห่างหายกันไปหลายวันนะครับ วันนี้ก็ได้เอางูเจ้าพอนะครับ มาบ้านนาสา ตำบลไลน่าน นะครับ แล้วผมมาปะ การพัฒนานะครับจากปีที่แล้วนะครับ จากปีที่แล้วผมมาผสมไว้แล้วก็เกิดลูกที่นี่3 ตัว นะครับ แล้วก็มาหันการพัฒนานะครับจากปีแล้วมาหาปีนี้นะครับปีแล้วนี่ต้องจอดรถอยู่นอกปุ่นนะครับ จอดรถอยู่นอกแล้วก็ จูงวัวเข้ามานะครับแล้วมาผสม วันนี้เข้ามาถึงในเฮครับ มีการสร้างโรงเรือนเนาะ ครับ เดี๋ยวเรามาปะกับเจ้าของคอกงัว นะครับฟาร์มน้อยๆนะครับที่เป็นเก็บเกี่ยว ปีครับสวัสดีครับ แนะนำจื่อครับจื่อก็
อรุณ
ปีอรุณเนาะคนบ้านนาสาครับ
ครับ บรรณาสาอรุณอุทังไข
ปีอรุณ นะครับนี่เป็นก็มีแม่เล่นะครับที่ผสมไปกับบะหอ เมื่อสักครู่นะครับ กับหัวปู้ที่เกิดจากเกิดที่นี้ มีเปิดราคาก็ครับหัวปู้นี่
บ่ได้เปิดเลยนะ
ยังไม่ได้เปิดราคาเตี่ยนะครับแต่เขามาพอกันเนาะครับเนาะ การแปลงคอกงัวนะครับนี่ใจ ใจงบไปประมาณแต่ไหนครับของงัวนี่
มันก็ตกไป40,000กว่านะ40,000กว่า
ไม่ของเขา
ไม้ของเฮาขนาดบ่ได้ซื้อไม้นะ
อันนี้ไม่ได้ซื้อไม่แต่ซื้อแผ่นเมทัลชีต
แบ่งหนึ่งซีด20,000ปลาย
เสาต่อหม้อ
ครับ
เสาต่อหม้อ
ไม่
นะครับเขากับป้ากันเดินไปแอลของงัวนะครับ ปีเริ่มแรกนี่เลี้ยงงัวกี่ตัวครับซื้อมาครั้งแรก
5 ตัวครับ
กี่ปีละ
มาได้3 ปีมานี่แล้วครับ
อ๋อ3 ปีนะครับเนาะ แต่มีการพัฒนาขึ้นมานะครับ พัฒนาขึ้นมา เรื่อยๆ นี่ติดกับน้ำว่าเนาะพี่เนาะ
ครับ
นะครับ ผมมาปีแล้วมาหืนจุคอกเนี่ย จุขั้นนะปากประตูนั่นนะเนาะ นี่ครับมีแม่ลูกผสมบ้ามันนะครับ มีแม่ลูกผสมเล่นะครับ นะฮะ โอ้ตัวนี้
เล่ที่ ลูกตัวนี้นะ
นี่ลูกเจ้าพอ
ครับ
กับแม่นี่นะครับ
ครับ
โอ้ขออะไรลูกพอเด้อ ลูก ตัวปู้ นะครับลูกเจ้าพอตัวปู้นะครับ
คุณลูกไอ้เจ้าโกโก้นะ
ที่ยืนโจโก้ฮั่นลูกโกโก้นะครับ แล้วก็ตัวขี้ข้างแม่ดำนี่ก็แม่น
ตัวข้างแม่ดำนี่ไม่ใช่ครับ
ใบใจครับ
นี่ผสมเทียม
นี่ผสมเทียม
คุณก่อนไอ้แม็กลูกไอ้แม็กคุณ
ตัวปุ้นลูกไอ้แม็กนะครับ ตัวบนนี่ลูกไอ้โกโก้โอ้โหแข้งขาดีครับ ตัวหลังนี่ลูกไอ้แม็กนะครับ ตอนนี้มี1แม่2แม่3แม่4แม่5แม่6แม่เนาะครับเนาะ
ครับ6 แม่ 7 แม่
กินดีเนาะเปลือกข้าวโพดนะครับเนาะ
ครับ
ครับ6-7แม่นะครับ ตั้งแต่ซื้อมานี่ขายไปกี่จูบแล้วครับ
ยังไม่ได้ขายแต่ซื้อ
ยังไม่ได้ขายเตีย จะเก็บไปก่อนเนาะ
เก็บไว้ก่อน <laughs> กำลังเพาะไว้
ครับแต่มาได้จูบนี่เป็นปู มด
ปูหมดเลย
<laughs> ปูมดเห็นน้อยได้กำเงินหลายแสนนี่ ปูนี่ผมกู้ได้เลยนะครับลูกแม่เลนี่ ยานมนี่กับบัตรต่ำกว่า30แน่นอนนะครับ
แต่นั้น
พอกล้ามเนื้อ ครับก้นนะครับ นี่ครับ เป็นว่า อันการพัฒนางัวเนี่ย แป้งบอกว่านะครับการทำเจื้อแต่ ถ้าได้ผลผลิตมานี่คุ้มกว่าปี
คุ้มครับ
คุ้มเนาะ
ผมถือว่าคุ้ม <laughs> ออกมาคุ้มนะ
บางคนนี่ เอากิโลคิเละหืนเนาะ
ครับ
เปิ้นก็ว่าหืนเอางัวหืนงัวมันก็ได้งัวน่ะแต่ว่า มันแตกต่างกันเยอะ
พอรูปร่างของมันเนาะรูปร่างของมัน
พอปูนี่อ๋อ มีคนมาหันนี่ก็ตึงไข่ได้เนาะ
ครับ
นะครับ นี่ครับเขาเลี้ยงงัวแบบบ้านๆแบบเจ้าบ้านบ่ได้เปิ่งอาหารอย่างนั้นเนาะ
บ่ได้เปิงครับ
บ่มีอาหารนะครับบ่มีอาหารนะครับ นี่เปิดล้อมหัวไปหมดละกันแข่งปูขัวผัง โอ้ผมมาเขาแรกยังเป็นปลาอยู่นี่มาเป่งลึ่งไว้เนี่ย ผมยังคิดว่าป้าฝนตกอย่าเข้ามันจะได้นะ <laughs> ครับ คิดขาดนะครับ ถือว่าเป็นการพัฒนาแห่งขั้นหนึ่งเนาะปีเนาะปีลุ้นเนาะ
ครับ ครับ
เขาก่อยเป็นก่อยไป อันนี้ก็ซื้อแหมน้อยก็ให้ลูกให้หลานไป
ครับ
เนาะ
ลูกหลานซื้อไปต่อไปนะ
เดี๋ยวนี้งัวราคาดีครับปี
อันนี้นะ
ซื้อต่างจากต่างจังหวัดบ่ได้ ขนย้ายเข้ามาเมืองน่านบ่ได้นะครับ
ครับ
ซื้อบางคนก็ซื้อได้แต่ว่าขนย้ายมากับเสียงกับโรคที่เกิดขึ้นใหม่โรคผิวหนังนะครับ ตอนนี้กำลัง วัคซีนนะครับคนที่เป็นสมาชิกของ สมาคมส่งเสริมกับ สั่งซื้อวัคซีนกันได้นะครับ เป็นโรคที่น่ากลัวนะครับ นี่ครับเขาพอบรรยากาศ นี่ผมมาถึงนี่ประมาณ5 โมงปลายนะครับแม่5 โมงครึ่ง ตอนนี้พอผสมไปตัวละ นี่คอลูกนะครับงัวเล่เป็นงัวที่กินง่ายดีเนาะพี่เนาะ
ครับกินดี
กินหญ้าดีกินเฟียงดี
นี่ง่ายเลยกินนี่คือ
นี่ได้กี่เดือนครับนี่เกิดนี่ตัวนี้
ตัวนี้4 เดือนกัน
4 เดือนตัวนี้เกิดก่อนเนาะพูดประมาณนี้
มันบอกอันเนี้ยเกิดก่อน
ไอเดย์มาเกิดก่อน
เนี่ย
ประมาณที่หลัง
เกิดก่อน
แม่สาวแม่นี่เนาะที่เขาไม่ ฮืนกันนี่
แม่เนี่ยก็แต่ แม่ของ
แม่ของผู้นี่นะ
ผู้นี่
แล้วก็ลูกไอ้แม็กลูกของตัวปุ้นนะครับเนาะ
ครับ แม่
นี่ครับ
วันนั้นก็ผมโทรมาผสมแม่สาวนั่นก็ที่ บ่ได้มานั่น
แม่ดำเลยนะ
ครับ
อ๋อ
หัวปู้นั่นเฮินไปเห็นละ <laughs>
พอดีวันนั้นผมติดเวรพอดีครับไขมาตึกมัน นะครับ
แม่นี่ที่อันเขาผสมน้องเนี่ยวีที่อัน แม่นี่นะแม่ ที่ผู้เขียนนี่นะที่ผสมที่ว่าบ่มั่นใจนะบ่ติดแต่
อ๋อ อ๋อ มาติดแต่ครับ
ครับผมเอางัว ที่ผงมาผสม
อ๋อ ครับนี่ครับแหมน้อยเปิดก็จะแปลงหางงานในนี่ หลายอย่างครับกลางมุ้งแน่นอน นะครับ ครับฝากไว้นะครับ <laughs> หมู่พ่อแม่พี่น้อง คนเลี้ยงวัวรุ่นใหม่ นะครับ พอไว้ งัวบัดเดี๋ยวนี้นะครับ คนเลี้ยงงัว บ้านเฮา นะครับ มีมานัก จะฝากไว้นะครับ จะเอาเจียกมาหวันอาเต้ครับนี่ครับเจ้าพอปอพันธุ์ของเขา นะครับ นี่ก็เป็นลูกปู้มันนี่ก็เกิดในคอกเนี่ยครับ แต่เป็นยังเปิดราคาเดี๋ยวครับเปิดว่ารอได้กูแสนนั่นก้า ครับอันเดียวผมก็ขอจบ คลิปนี้ไว้เพียงแต่อี้นะครับ วันใหม่เขาจะมาแอวหันหากันถ้าปีเสียเหลืองนะกับลูกเขยครับเนาะที่ยังครับเนี่ย
เน็ตครับ
ที่เน็ตครับเน็ตกระจอยปอเลี้ยงนี่เนาะ อยู่ด้วยกันเดี๋ยวผมขอลาไปเพียงแต่อี้นะครับเดี๋ยวสวัสดีครับสวัสดีครับเปียลุนสวัสดีครับเนี่ย